สวัสดีค่ะ ต่อไป อ่ะ สุดท้าย อีกไพ่ก็สวยแล้วแหละไม่ต้องไม่ต้องสรุปก็ได้แต่ ป้าป้าข้างบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละ อู้ให้ท่านปู่ฤาษี นี่ พ่อไม่ต้องห่วงครับครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยตลอดครับพ่อ ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ นะคะ โอ้ นี่โอ้อืม อ่ะ อันนี้นะ เปรียบเทียบนะ ท่านท่านท่านปู่ฤาษีใช่ไหมท่านนำทาง ให้บุคคลเนี้ย คือเดิน เดินตามเส้นทางที่ท่าน นำไปคือถูกแล้วคือทางที่ ที่เหมาะที่ควรเออ ทางที่ เขาเรียกว่าอะไรนะดวงชะตาวาสนาของเขานะเออท่านนำทางท่านท่านเป็น ผู้นำทาง แสงสว่างให้ผู้หญิงคนนี้เดินไป แล้วก็ปกป้องภัยให้เห็นไหม ชี้เห็นไหม แม่นำทางก็ตะเกียงใช่ไหมมองแล้วก็แบบ ดูแลปกปักรักษาด้วยคุ้มครอง เพราะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนดีไง มีเสน่ห์วาสนา วาสนามีเสน่ห์ ทำงานเก่งขยัน วันๆไม่ทำอะไรหรอกทำแต่งานเย็บป้าเนี่ย อ๋อไม่ใช่พี่สาวคนนี้ก็ทำแต่งาน ไพ่ใบนี้นะเปรียบเทียบนะ ถ้าเปรียบเทียบนะ อืม Page of Swords Page Page of อะไร Page of Swords Soul Soul เอ้ย นะเดี๋ยวขอขยายไพ่สุดท้ายนะแป๊บนึงนะ ปกติความหมายหน่อยว่า คืออะไร เอ๊ะทำไม ร้องไห้อ่ะอุ้ย ทำไมร้องไห้อ่ะ ทำไมเราเห็นเขาร้องไห้แล้วน้ำตาเป็นสีแดงด้วยอ่ะ โอเค เด็กคนนี้ใครเนี่ย ไพ่เวรกรรม โอเค สวรรค์ตัดสินแล้วเนาะก็ สิ่งที่เขาทำทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เอ่อ เพราะสิ่งที่เขาสร้างอะเนาะ อย่างเขาเป็นคนชอบทำบุญทำทานไง อืม สิ่งที่ไม่ดีเราทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเป็นคนชอบทำบุญทำทานเห็นไหมเนี่ย ไพ่ไพ่เวรกรรม เขาเรียกว่าไพ่เออไพ่เวรกรรมและไพ่เออ ตัดสินใช่ไหมกรรมดีกรรมชั่วอะไรเงี้ยที่สร้างมาเนาะ อืมไม่มีไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอกเขาชอบทำบุญ สิ่งนี้ก็ จะ คือจะอยู่กับเขานะ โปรเทคเขาดูแลเขา อะผีรักเขาเออผีรักเขานะแต่คนอะ ดูที่อยากรู้ว่าอันเนี้ยคือใครเนี่ยอยากรู้ เป็นวิญญาณใช่ไหม อ๋อบุคคลนี้ บุคคลที่ ขวาง คือไม่อยากให้ไม่อยากให้บุคคลนี้ได้ดีอะไรเงี้ย คนที่ชอบหาเรื่องหรือคนที่แบบระรานหรือคนที่ อ่าสร้างปัญหาอุปสรรคให้เขานะ บุคคลนี้นะ อาจจะเป็นคนที่ทำของทำของ หรือแบบคนที่ ที่สร้างปัญหาให้เขานะ แต่ว่าคนที่เขาไม่สู้ไงเขาไม่สู้ เขาไม่สู้ เขา เขานั่งแต่เราเห็นนะเขาร้องไห้นะน้ำตาเขาไหลเป็นสีแดงนะ เฮ้ยไม่ได้โกหกนะจริงๆนะ โอ้ไม่ต้องร้องไห้หรอกพี่สาว เออ ไฮโรฟันไฮโรฟัน ไพ่พระ อ๋อรักสามเศร้า ไม่แน่อาจจะมีใครเยาะเย้ยเขาก็ได้อะไรเงี้ย หรือเป็นพวก อ่าผู้หญิง หรือ อาจจะเป็น แฟนของเขาหรืออาจจะเป็น ผู้หญิงใหม่ของเขาอะไรเงี้ย พากันเยาะเย้ยเขาอะไรเงี้ยนะมองเขาแล้วก็เยาะเย้ย ขำเขาอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเขาหนึ่งเขาเด็กกว่า เด็กกว่าแล้วก็ เอ่อ ถือดีกว่าอะไรเงี้ยนะถือดีอ่ะ คนส้นตีนอะไรเงี้ยเออพูดได้ปะ อุ้ย ขาขาหนูขอโทษ คนสวยๆก็พูดไม่เพราะเป็นนะคะ ก็ก็หนูก็พูดจริงๆเนี่ยตามเนื้อเรื่องเนี้ยหนูไม่ได้พูด นอกประเด็นซะหน่อยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยกวนไหมล่ะตาว่าเขากวนไหมล่ะเนี่ยเนี่ยกวนไหม อันนี้ก็ไอ้พวก ผู้หญิงในความรักเนี่ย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  เนี่ยอันนี้ก็คือไอ้พวกที่ผิดศีลข้อสามใช่ป่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยผิดตรงไหนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คงจะแบบ คงจะ แอบเยาะเย้ยหรือถากถางหรืออะไรเขาสักอย่างคือแบบ เพราะว่า แย่งเขาไปได้ไง แย่งไปก็ หมาเน่าหนอนเน่าเอาไปเถอะใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทำทำเขาร้องไห้เนี่ย แต่ท่านก็ ท่านก็ไม่ทิ้งนะท่านก็บอกเดินตามท่านมา ปล่อยวางซะ ชีวิตเราเนี่ยทิ้งมันไป อย่าไปมองอย่าหันก็ไปมองอีกไม่ต้องไปมองมองแล้วจะทำให้เราช้ำใจเพราะชีวิตเรา ชะตาวาสนาเรามาแล้วหยุดซะไม่ต้องไปมอง ตัดทิ้งไป เฮ้ยแต่เรามองเห็น น้ำตาไหลจริง แต่เขาก็โดดเดี่ยวนะ แต่ก็ทุกสิ่งอย่างแล้วก็ ก็คือ ก็เกิดขึ้นกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทาน แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลเขาก็ได้รับกันทุกศาสนาเนาะเพื่อทั้งจักรวาลขอบจักรวาลนอกจักรวาล สามสิบเอ็ดภพภูมิได้หมดนะ อาจจะมีคนแบบขัดขวางเขาอะไรนะเรื่อง ทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ให้ประสบผลสำเร็จนะ ใช่ไหม นั่นแหละ แต่ ทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เขามีนี่ วิญญาณก็รักเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักเขา สิ่งนี้ที่ บางผู้คนสร้างให้เขานะ ปัญหาอุปสรรค ทำของทำของคุณทรงใส่อะไรก็แล้วแต่นะทั้งหมดทั้งมวลนะ สิ่งเหล่านี้คือหายไปแล้วนะ คือไม่เกิดไม่เกิดผลกับเขา เพราะว่าเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมดูแลปกปักรักษา เป็นกรอบแก้วใช่ปะนี่ไงกรอบแก้วกำแพงแก้วอ่ะที่ความหมายง่ายๆก็ได้เป็นกำแพงแก้วใช่ไหมกรอบคุ้มกัน เพราะเขาสวดมนต์ไงเออ สิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้นกับเขา คิดดีทำดี อ่ะสมมติว่าบุคคลที่ทำสิ่งนี้นะไม่มีกับเรานะอ่ะ คุณ มีจิตใจที่สกปรกคิดไม่ดีกับคนอื่น อ่ะเอาง่ายๆสมมตินะถ้ามีคนไม่ชอบที่หน้าคุณอ่ะ แล้วคุณทำสิ่งนี้นะบุญบารมีคุณอ่ะคุณยกให้ฉันแล้วนะคุณไม่เหลือคุณไม่เหลือแล้วนะบุญบารมีอ่ะสมมติ มีใครไม่รู้นะไม่ชอบที่หน้าคุณอ่ะแล้วทำสิ่งนี้ใส่คุณอ่ะให้คุณระวังนั่นแหละ นั่นแหละคุณไม่มีสิ่งใดเป็นเกราะ ป้องกันคุ้มภัยคุณแล้วนะถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลิก แล้วก็หันมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หมายถึงบุคคลนั้นนะไม่รู้ใครนะ นั่นแหละ จะเป็นกำแพงแก้วเกราะคุ้มกันให้เรา ด้วยครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมี วิญญาณ ก็จะรับเรา ไม่ทำร้ายเราเขาจะปกป้องเราค่ะ เอ่อ ว่าไม่ถึงวิญญาณนะเขาจะปกป้องเรา แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ ท่านก็ปกปักดูแลรักษาเรา นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะด้วยความปรารถนาดีที่มีให้แด่ ทุกท่านนะคะ เห็นไหม การทำของใส่คนอื่น ความอิจฉาริษยาไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะ มันจะทำให้ชีวิตเราดิ่งลงนะ ไม่รู้นะ เพื่ออะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ เราอยู่กันอีกไม่นานหรอกอีกร้อยแปดสิบปีนะเดี๋ยวเราก็ตายกันหมดแล้ว เราหา เก็บสะสมแต้มบุญบารมีให้ตัวเองดีกว่าเพื่อเอาไปใช้ในภพชาติใหม่ ที่เรากำลังจะไปกันนะจ๊ะ แล้วก็ แผ่ให้ครูบาอาจารย์ของเราท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรา ให้กับสรรพสัตว์ แล้วก็วิญญาณ นั่นแหละ เราก็จะเป็นที่เมตตาของทุกสิ่งทุกอย่าง ในจักรวาลนี้ ไม่ว่าเราจะ เกิดกี่ภพกี่ชาติถ้าเรายังไม่ไปนิพพานใช่ไหม ชีวิตเราก็ จะเจอเจอแต่ สิ่งดีๆ ผู้คนดีๆ เจอครูดีครูอาจารย์ดีคอยสั่งสอนแนะนำสิ่งดีๆ เอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงนะโอ้เหนื่อย อ่ะนั่นแหละครับอ่ะแล้วแต่ อ่ะสั่งกำดีนั่นแหละ จบจบข่าว เดี๋ยวสู้เด้อ ไม่อยากทำก็แล้วแต่เออสู้สู้บอกแล้ว หมดคำสิว่าแล้วเด้อ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามารับชมรับฟังเลยจะเด้อ อะไรก็แล้วแต่นะคะวาจาไม่สุภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อย่าถือสานะคะ แต่เด็กหญิงที่ประมาณ ผู้ชมผู้ผู้มีการศึกษาประถมหก นะคะ อะไรก็แล้วแต่ บางสิ่งบางอย่างที่พูดออกไปสื่อออกไปอาจจะ ไม่เหมาะไม่ควร วาจากิริยา อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือก็ขอขมาขออภัยนะคะเพราะว่า ไม่รู้ว่าสิ่งนี้พูดออกไปแล้ว ได้หรือพูดไม่ได้นะแต่คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือ พูดออกมาจากใจและก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือมันเป็นคำพูดที่มนุษย์บนโลกใบนี้ที่ที่เราคุยกันเนาะ คือคนพูดไม่เพราะพูดคำแรงพูดคำหยาบไม่ได้หมายความว่าเป็นคนไม่ดี หรือคนไม่ดีก็ เนาะนั่นแหละเออแล้วก็ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ โอ้ยนั่นแหละครับผมขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทุกท่านนะคะ ก็ขอทุกท่านมี ส่วนร่วมในผลบุญของข้าพเจ้าด้วยทุกคนนะคะทุกท่าน ทั้งคุณ และบรรพบุรุษบิดามารดาปู่ย่าตายายของคุณของรักษาเทวดานางฟ้า ของทุกท่านนะคะทั้งโลกมนุษย์และโลกวิญญาณ ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณค่ะ ครับผม